สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปชมคลิปเกี่ยวกับขยะเปียกค่ะ ไปกันเลย รู้ไหมขยะเปียกคือสาเหตุใหญ่ของกลิ่นและน้ำเสีย
ขยะเปียก คือเศษอาหาร ผัก ผลไม้ เปลือกผลไม้ ของเหลือจากครัว
ถ้าหากเราไม่แยกขยะ ขยะก็จะมีกลิ่นเหม็น และทำให้ถังขยะหนัก
และยังทำให้หมาคุ้ยขยะ ทำให้ขยะเกลื่อนเพ่นพ่าน
ถ้าหากเราแยกขยะเปียกออกมา เราสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น ง่ายๆ แค่แยกขยะเปียกออกจากขยะทั่วไปและนำไปทิ้งที่ถังขยะ ขยะเปียกสามารถเปลี่ยนเป็นปุ๋ยธรรมชาติได้ โดยการทำเป็นน้ำหมักหรือปุ๋ย เราสามารถนำน้ำหมักไปรดน้ำต้นไม้ได้ ซึ่งช่วยลดสารเคมีจากการทำเกษตรอีกด้วย
หนึ่ง ซากพืชซากสัตว์
สอง เศษผักผลไม้ สาม เศษอาหาร
สี่ เศษเนื้อสัตว์
ห้า เศษใบไม้หรือเศษหญ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย